ผู้ใดบุนี่ไปด่าแล้วเขาบ่ด่าเขามีช่องของเขาเขาก็เลยไปด่าช่องเขาเองกูยังกอบไว้อยู่เด้อช่องที่มึงตั้งน่ะอีมนเชิญไปบอกนำมันนำแน่เด้อไหนใดก็บอกเบิดแล้วน่ะ เป็นหยังมันสิบ่เคย คุยกันอยู่สามสี่คนนั่นล่ะช่วงสิไปด่ายายหมอนน่ะเปิดช่องให้เขาไปด่าน่ะ ซุ่มตอแหล มันตายย้อนปากกันเบิดซุคนแนวแน่ตอแหลคักหลายน่ะยังสิบ่มีสคริปต์ด่าแม่กูก็มีเบิดคือกันนั่นล่ะ เป็นหยังสิบ่มีชื่อช่องน่ะที่ออกมาด่าแม่มันครั้งแรกอะตอนแรกอะมัน เป็นหยังสิบ่มีชื่อช่องน่ะที่ออกมาด่าแม่มันครั้งแรกอะตอนแรกอะมันออกมาน่ะมันเฮ็ดช่อง แล้วมันให้ผู้ใดบุนี่ไปด่าแล้วเขาบ่ด่าเขามีช่องของเขาเขาก็เลยไปด่าช่องเขาเองกูยังกอบไว้อยู่เด้อช่องที่มึงตั้งน่ะอีมนเชิญไปบอกนำมันนำแน่เด้อไหนใดก็บอกเบิดแล้วน่ะ เป็นหยังมันสิบ่เคย คุยกันอยู่สามสี่คนนั่นล่ะช่วงสิไปด่ายายหมอนน่ะเปิดช่องให้เขาไปด่าน่ะ ซุ่มตอแหล มันตายย้อนปากกันเบิดซุคนแนวแน่ตอแหลคักหลายน่ะยังสิบ่มีสคริปต์ด่าแม่กูก็มีเบิดคือกันนั่นล่ะ